ครับท่านครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรามาเยี่ยมในวันนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์จาก น้ำมันมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบ ผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็คือต้นมะพร้าวพื้นเมืองของเรานี่เองนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับที่บ้านป่าสักสามัคคีหมู่ที่ 11 ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านกลุ่มผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะพร้าวนะครับประธานของกลุ่มก็คือนางอาจารย์หอมมอฟเฟตนะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับและก็นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวนะครับรักษาสุขภาพบำรุงสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นสบู่นะครับที่ทำมาจาก น้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของน้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพะเยาของอำเภอแม่ใจนี่เองนะครับและตอนนี้พวกเรานะครับได้ร่วมกับทีมงานของช่อง 11นะครับมาเยี่ยมกลุ่มนี้เพื่อถ่ายทำสารคดีเพื่อเผยแพร่ต่อไปนะครับผมว่า ดีมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับเราไปชมบรรยากาศของการถ่ายทำสารคดีของกลุ่มนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ
สวัสดีเจ้าเนาะท่าน เจ้าเป็น นางจันหอมมอฟเฟตนะเจ้า เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์จากน้ำมันบะเป้านะเจ้าของเขาก็จะตั้งมาได้หลายปีนะเจ้าประมาณ 4-5 ปีนะเจ้า แล้วก็มีสมาชิกด้วยกันนี่ หลายคนอยู่นะเจ้า แล้วก็ เฮามาทำผลิตภัณฑ์จากน้ำมันบะเป้าเนี่ยเพราะในที่อำเภอแม่ใจเฮาเนี่ยมีบะเป้า นักนะเจ้าเป็นบะเป้าตีหวานอยู่กันในตามบ้านตามนี่นะเจ้า4 ต้น 5 ต้นเอามาขึ้นมาทำผลิตภัณฑ์จากน้ำมันบะเป้าเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเจ้าเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะเจ้าแล้วก็บ่มีเคมีกินก็ได้ทาก็ได้อมบ้วนปากก็ได้นะเจ้า แล้วของเขาก็มีขาย ตามงานโอท็อปนะเจ้าส่วนมากที่เขาจะไปขายคืองานโอท็อปหรือว่าโทรสั่งได้นะเจ้าหรือว่าจะมาที่บ้านอำเภอแม่ใจ บ้านป่าสักหมู่ 12 ตำบลศรีถ้อย แล้วก็ถ้าจะ สั่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะเจ้าให้โทรติดต่อนะเจ้าเบอร์ 0871822132 เจ้า ผลิตภัณฑ์ของเขานะเจ้าก็มี น้ำมันมะพร้าวหนึ่งนะเจ้าแล้วก็ ลิปบาล์ม แล้วก็โลชั่นแล้วก็ครีมนะเจ้าแต่ของเขาจะทำต่อไปนี่ก็เป็นพวก เครื่องสำอางต่างๆที่ทำมาจาก น้ำมันบะเป้าเนาะเจ้าบอกว่า เป็นสบู่เป็นแชมพูเป็นครีมมักผมนะเจ้าที่เขาจะเริ่มทำต่อไปนะเจ้า
สรรพคุณ
สรรพคุณนี่ก็ มีมันจะดีต่อสุขภาพนะเจ้าเป็นอย่างครีมทาผิวเนี่ยจะเป็น ทาผิวแล้วผิวชุ่มชื่นอยู่ได้ทั้งวันนะเจ้าบ่ต้องไปคอยใส่ทั้งวันนะเจ้าแล้วก็อย่างน้ำมันบะเป้าเนี่ยเขาจะเอาไปกินก็ได้เอาไปทาก็ได้เอาไปอมบ้วนปากก็ได้นะเจ้าได้หลายอย่างหรือว่าเอาไปทำอาหาร นะเจ้า เขาก็ส่งขายก็เจ้าเขาส่งขายได้ เขาคือเขาจะไปขายตามงานโอท็อปนะเจ้าส่งนี่เขายังบ่มีส่งเตี่ยนะเจ้าเขาขายเองทำเองขายเองนะเจ้าผลิตในหมู่บ้านเนี่ย นะเจ้าแล้วก็ ขายในประเทศนะเจ้า
ไผมีไผมาสนับสนุนห้อง
อ๋อตัวนี้ก็มีหน่วยงานนะเจ้าของ พัฒนาชุมชนนะเจ้า เป็นปีเลี้ยงนะเจ้าตีว่าช่วยเฮา ผลิตภัณฑ์ ขึ้นมาเนี่ย ได้เขาเปิดมาเป็นปีเลี้ยงให้เฮานะเจ้าแล้วก็จะมีของอัน หน่วยงาน เทศบาลนะเจ้าของตำบลศรีถ้อยนะเจ้าแล้วก็จะมี ทาง หน่วยงานราชการนะเจ้าทางอำเภอแม่ใจนะเจ้าเปิ่นได้เข้ามาช่วยแล้วก็พัฒนาชุมชนบอกว่าตีอำเภอแม่ใจหรือว่าจังหวัดนะเจ้าตีเปิ่นได้เข้ามาช่วยเฮา คือเป็นปีเลี้ยงให้เฮาตรงนี้นะเจ้า
ครับก็ทั้งเทศบาลตำบลศรีถ้อยในฐานะผมเป็นผู้บริหาร ก็ มีงบประมาณแต่ละปีตั้งในเทศบัญญัติ เป็นประจำทุกปีก็ส่งเสริมเกี่ยวกับ อาชีพแก่ราษฎร ก็ มีหลายกลุ่มแต่ว่า ก็จำนวนน้อยที่ เริ่มเข้าสู่กระบวนการคัดเป็นโอท็อปแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นการลองผิดลองถูก ที่จะพัฒนาเพราะว่า เรื่องด้านการส่งเสริมมันเป็นหน้าที่ ของเทศบาลครับ
ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือ กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิต น้ำมันมะพร้าวนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มเดียวของอำเภอแม่ใจเราที่ ผลิตนะครับเกี่ยวกับพืชสมุนไพรนะครับนอกนั้นเราจะเป็นพวกอาหารนะครับแต่ที่นี่เป็นน้ำมันสมุนไพรนะครับจากมะพร้าวนะครับซึ่งใช้ได้ทั้งการกิน นะครับการ ทาเป็นโลชั่นนะครับแล้วก็เป็น ลิปสติกนะครับเป็นน้ำมันทาผิวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สำคัญและก็เป็นสินค้าโอท็อป4ดาวของอำเภอแม่ใจ นะครับที่มีชื่อเสียงนะครับซึ่งทุกปีเนี่ยทางอำเภอแม่ใจเราจะนำไปจำหน่ายในงานกาชาดของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและก็มีชื่อเสียงที่ดีอย่างหนึ่งของอำเภอแม่ใจเราเลยทีเดียวนะครับ